สมอง อย่าอ้อแออ้อแอเขานั่งรถมาดูไกล
ชมการ เอทวนครับพี่น้อง
กระฉับกระเฉงกันหน่อยดิเว้ย เขานั่งรถมาไกลเนี่ยมึงมาตีย่อแย่ย่อแย่เนี่ยอย่าหอบอย่าหอบ
พร้อมด้วยพระเอกผู้นำทีมงานครับสอนรามพี่น้อง ขอบคุณครับเสียงปรบมือนะครับ
เหนื่อยไหมพวกท่าน
ครับสอนรามครับรับบทเป็นราชบุตรแสงของเมืองครับราชบุตรของผานตอง
เชิญเชิญ
น้องบิ๊ก รับบทเป็นเจ้าไพรครับ ลูกของขุนวิชัย
เต็มที่นะ เต็มที่เลยพี่ค่ะ
น้องยอนเนี่ยครับรับบทเป็นชัยสิทธิ์ครับลูกของเจ้าศรีวิชัยน้องบาสเป็นใครมาจากไหนมาอยู่ในสำนักนะครับ
กันลูกแกนะตะป๋อง
พร้อมด้วย ดอกดินครับรับบทเป็นครูนะครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับฉากนี้ พบกับสี่พระเอกกับหนึ่งดาวตลก เป็นที่มาในท้องเรื่อง ศึกรักนครธมครับ ฟังเสียงร้องกันบ้างนะครับพี่น้อง
อืม